อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบปฐมกาลบทที่สี่บทที่ห้าบทที่หกและมัทธิวบทที่สอง ประจำวันที่สองมกราคม เรามาเริ่มกันที่ปฐมกาลบทที่สี่ครับ คาอินฆ่าอาเบล ฝ่ายชายนั้นมีเพศสัมพันธ์กับเอวาภรรยาของเขานางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่ออาคาอิน นางจึงกล่าวว่าฉันได้รับผู้ชายคนหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของพระยาเวห์ต่อมานางก็ให้กำเนิดน้องชายของเขาชื่ออาเบล อาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะส่วนคาอินเป็นคนเพาะปลูก อยู่มาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลจากแผ่นดินมาถึง แผ่นดินมาเป็นของถวายแด่พระยาเวห์ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของมาถวายพระยาเวห์พอพระทัยอาเบล และของถวายของเขาแต่คาอินกับของถวายของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธยิ่งนักก้มหน้าลงพระยาเวห์จึงตรัสถามคาอินว่า ทำไมเจ้าโกรธ ทำไมหน้าเจ้าบูดบึ้ง ถ้าเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้าเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น ฝ่ายคาอินพูดกับอาเบลน้องชายของเขาว่า ให้เราไปที่ทุ่งนากันเถอะ เมื่ออยู่ในทุ่งด้วยกันคาอินก็โถม เข้าฆ่าอาเบลน้องชายของเขาพระยาเวห์ตรัสถามคาอินว่า อาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหนคาอินจึงทูลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบ ข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องหรือ พระองค์ตรัสว่าเจ้าจะทำอะไรลงไปเสียงของโลหิตน้องชายของเจ้าดังขึ้นมาจากดินถึงเรา บัดนี้ เจ้าจึงถูกสาปจากดินที่อ้าปากรับโลหิตของน้องจากมือเจ้า เมื่อเจ้าเพาะปลูกบนดินจะไม่เกิดผลมาก เจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก ฝ่ายคาอิล ทูลพระยาเวห์ว่าโทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้ ดูเถิดวันนี้ พระองค์ทรงขับไล่ข้าพระองค์ออกจากแผ่นดินและออกจากพระพักตร์ของพระองค์ไป ข้าพระองค์จะต้องหลบซ่อนและจะกลายเป็นผู้หลบหนีพเนจรไปในโลกใครพบข้าพระองค์ก็จะฆ่าเขา ก็จะฆ่าพระองค์เสียพระยาเวห์ตรัสแก่คาอินว่า ไม่ได้ทุกคนที่ฆ่าคาอินจะมีโทษเจ็ดเท่าแล้วพระยาเวห์ทรงทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวคาอิน เพื่อว่าทุกคนที่พบเขาจะได้ไม่ฆ่าเขาคาอินออกไปพบพระพักตร์พระยาเวห์ไม่ไปอยู่บนแผ่นดินโนด ทางตะวันออกของเอเดน การเริ่มต้นอารยธรรม คาอินมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขา นางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายชื่อเอโนค คาอินสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่งที่ให้ชื่อเมืองนั้นว่าเอโนคตามชื่อของบุตรของเขา เอโนค มีบุตรชื่ออิราด อิราดมีบุตรชื่อเมหุยาเอล เมหุยาเอลมีบุตรชื่อเมทูชาเอล และเมทูชาเอลมีบุตรชื่อลาเมก ส่วนลาเมกได้ภรรยาสองคนคนหนึ่งชื่ออดา และหนึ่งชื่อซิลลา นางอาดามีบุตรชื่อยาบาล เขาเป็นภรรยาของคนที่อาศัยอยู่ในเต็นท์และมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ น้องชายของเขาชื่อยูบาล เขาเป็นภรรยาของเขาเขาเป็นภรรยาของคนทั้งปวงที่มีฝีมือดีดพิณเขาคู่และเป่าปี่ นางศิลามีบุตรชายด้วย ชื่อทุนบันคาอิน เป็นช่างทำเครื่องมือทองสำริดทุกชนิดและเครื่องมือเหล็ก ทูบันคาอินมีน้องชายชื่อนาอามา ลาเมกพูดกับภรรยาทั้งสองของเขาว่า อาดาและศิลาจงฟังเสียงของเราภรรยาของเขา ภรรยาทั้งสองของลาเมกเอ๋ยจงสดับฟังถ้อยคำของข้า เพราะข้าฆ่าชายคนหนึ่งที่ทำให้ข้าบาดเจ็บ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ทำร้ายข้า ถ้าหากทำร้ายคาอินต้องรับโทษคืนเจ็ดเท่าแล้ว เมื่อทำร้ายลาเมก ลาเมก ก็ต้องรับโทษเจ็ดสิบเจ็ดเท่า อาดามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาอีก นางก็ได้กำเนิดบุตรชายเรียกชื่อว่า เสบ เพราะพระเจ้าประทานเชื้อสายให้ฉันอีกคนหนึ่งแทนอาเบล เพราะตามอิน เพราะตามคาอินฆ่าอาเบลเสีย แล้วเสธเสธ ก็มีบุตรคนหนึ่ง เรียกชื่อว่าอาโนด ตั้งแต่นั้นมามนุษย์เริ่มออกพระนามพระยาเวห์ เรามาต่อที่ปฐมกาลบทที่ห้าครับ เชื้อสายของอาดัมจะถึงโนอาห์ ต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ทรงสร้างตามอย่างของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและหญิง แล้วทรงอวยพรแก่พวกเขา และทรงเรียกพวกเขาว่ามนุษย์ในวันที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นนั้น เมื่ออาดัมอยู่มาได้หนึ่งร้อยสามสิบปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่งตามอย่างตามฉายาของเขา และตั้งชื่อว่าเศษ หลังจากอาดัมมีบุตรชื่อเศษแล้วก็มีอายุอีกแปดร้อยปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของอาดัมได้เก้าร้อยสามสิบปีจึงสิ้นชีวิต เศษอยู่มาได้หนึ่งร้อยห้าปีจึงมีบุตรชายชื่อเอโนชหลังจากเศษมีบุตรคือเอโนชแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยเจ็ดปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเศษได้เก้าร้อยสิบสองปี จึงสิ้นชีวิต อาโนชอยู่ อาโนชอยู่มาได้เก้าสิบปีจึงมีบุตรชื่อเคนัน หลังจากเอโนชมีบุตร คือเคนันแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสิบห้าปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวม อายุของเอโนคได้เก้าร้อยห้าปีจึงสิ้นชีวิต เคนันอยู่มาได้เจ็ดสิบปีจึงมีบุตรชื่อมาหาลาเลล หลังจากนั้นมีบุตรชื่อ มีบุตรคือมาหาลาเลลแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสี่สิบปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของเคนันได้เก้าร้อยสิบปีจึงสิ้นชีวิต มหาซาเลลอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมี จึงมีบุตรชื่อยาเลส หลังจากมหาลาเลลมีบุตรคือยาเลสแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสามสิบปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของมาหาลาเลลได้แปดร้อยเก้าสิบห้าปีจึงสิ้นชีวิต ยาเลสอยู่มาได้หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสองปีจึงมีบุตรชื่อเอโนค หลังจาก ยาเลสมีบุตรชื่อเอโนคแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยปี และมีชีวิตชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของยาเลสได้เก้าร้อยหกสิบสองปีจึงสิ้นชีวิต เอโนคอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเสลาหลังจากเอโนคมีบุตรชื่อเมทูเสลาแล้วเขาก็ดำเนินเขาก็ดำเนินกับพระเจ้า สามร้อยปีและมีมีบุตรชายหญิงหลายคนรวมอายุของเอโนคได้สามร้อยห้าปี เอโนคดำเนิน กับพระเจ้าแล้วก็หายไปเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป เมทูเสลาอยู่มาได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีจึงมีบุตรชายชื่อลาเมก หลังจากเมทูเสลามีบุตรคือลาเมกแล้วก็มีชีวิตอีกเจ็ดร้อยแปดสิบสองปี และมีบุตรชายหญิงหลายคนรวมอายุของเมทูเสลาได้เก้าร้อยหกสิบเก้าปีจึงสิ้นชีวิต ลาเมกอยู่ได้อยู่มาได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองปีจึงมีบุตรชายหนึ่งเขาตั้งชื่อบุตรว่าโนอาห์กล่าวว่าคนนี้จะชูใจเราในการงานของเรา การตรากตรำของมือเราและจากแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงแช่งสาปไว้ หลังจากลาเมกมีบุตรคือโนอาห์แล้วก็มีชีวิตอีกห้าร้อยเก้าสิบห้าปีและบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุลาเมกได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีจึงสิ้นชีวิตโนอาห์มีอายุได้ห้าร้อยปีจึงมีบุตรชายชื่อเชมฮามและยาเฟต ปฐมกาลบทที่หก ความชั่วของมนุษยชาติ ต่อมามนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดินและมีและมีบุตรหญิงบุตรชาย ของพระเจ้าเห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์งามดีก็เลือกและรับไว้เป็นภรรยาพระยาเวห์จึงตรัสว่าวิญญาณของเราจะไม่สู้กับมนุษย์ตลอดกาลเพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนังวันเวลาของเขาคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีเวลานั้นมีคนเนฟิล อยู่บนแผ่นดินภายหลังที่บุตรชายของพระเจ้า เข้าหาบุตรหญิงของมนุษย์และมีบุตรคือพวกที่เป็นเหล่านักรบในโบราณกาล เป็นพวกที่มีชื่อเสียงพระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน และ และทรงเห็นว่าเขา เขาความคิดในใจของทั้งหมดเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลาพระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนัก พระยาเวห์จึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างขึ้นมานี้ไปเสียจากแผ่นดิน ทั้งมนุษย์และสัตว์ใช้งานกับมนุษย์เลื้อยคลานและนกในอากาศด้วยเพราะว่าเราเสียใจที่ได้ทรง สร้างพวกเขาแต่ โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระยาเวห์ โนอาห์เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์โนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขาโนอาห์ดำเนินกับพระเจ้าโนอาห์มีบุตรสามคนชื่อเชมฮามและยาเฟต คนคนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหด ร้ายพระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทรามเพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราจะให้มนุษย์ และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเราเราด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความโหดร้ายเพราะการกระทำของมนุษย์ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลกเจ้าจงต่อเรือโดยไม้สนโก โกเฟอร์แล้วทำเรือเป็นห้องๆและยาชันทั้งข้างในและข้างนอก จึงต่อเรือนั้นตามแบบนี้คือยาวหนึ่งร้อยสามสิบสามเมตรกว้างยี่สิบสองเมตรสูงสิบสามเมตรจงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จโดยให้ห่างจากข้างบนสี่สิบเซนติเมตร จงตั้งประตูที่เรือด้านข้างและทำดาดฟ้าชั้นล่างชั้นที่สองและที่สามเพราะดูเถิดเราเองจะเป็นผู้ทำให้น้ำท่วมแผ่นดิน เพื่อทำลายมนุษย์และสัตว์ใต้ฟ้าที่มีลมปราณทุกสิ่งที่อยู่แผ่นดินจะตายสิ้นแต่เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเจ้า เจ้าจะเข้าอยู่ในเรือทั้งตัวเจ้าบรรดาบุตรของเจ้าภรรยาของเจ้าและบรรดาบุตรสะใภ้ของเจ้าจงนำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่จากสัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวงเข้าไปไว้ในเรือ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดกับเจ้า นกตามชนิดของมันสัตว์ตามชนิดของมันสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินตามชนิดของมัน ทุกชนิดอย่างละคู่จากสัตว์ทั้งปวงมาหาเจ้าเพื่อให้มีชีวิตอยู่ เจ้าจงนำอาหารทุกอย่างที่กินได้ไปกับเจ้าและสะสมเพื่อเป็นอาหารของเจ้าและของบรรดาสิ่งมีชีวิต พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไรให้โนอาห์โนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่สอง พวกนักปราชญ์เข้าเฝ้าพระกุมาร พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกนักปราชญ์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า พระกุมารผู้ที่ทรง บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหนเราได้เห็นดาวของท่านทางทิศตะวันออกและเราจึงมาเพื่อจะนมัสการท่านเพื่อกษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัย ทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วยแล้วท่านทรงให้ประชา ให้ ประชุมพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์ของประชาชน แล้วก็ตรัสถามพวกเขาว่าพระเยซูทรงบังเกิดที่ไหนพวกเขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่า เบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย จะไม่เป็นบ้านที่ ที่เล็กน้อยที่สุดในสายตาของพวกผู้ครองแผ่นดินยูเดีย เพราะว่าเจ้านายขององค์หนึ่งจะออกมาจาก ผู้ทรงครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรา ชาวเฮโรดจึงทรงเชิญพวกนักปราชญ์เข้ามาอย่างลับๆทรงสอบถามพวกเขาจนได้ความถี่ถ้วนเป็นที่เวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้นแล้วท่านทรงให้พวกนักปราชญ์ไปยังบ้านเบธเลเฮมรับสั่งว่า จงไปค้นพบพระกุมารนั้น เถิดเพื่อเมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะไปนมัสการท่านด้วย พวกนักปราชญ์จึงไปตามรับสั่งและ และดาวซึ่งพวกเขาได้เห็นทางตะวันออกนั้นได้นำมา นำหน้าพวกเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ซึ่งพระกุมารอยู่นั้น เมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนักเมื่อเขาไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนางมารีมารดาจึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้นแล้วพบ และเปิดหีบสมบัติ ของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมารคือทองคำกำยานและมดมด มดยอบแล้วพวกนักปราชญ์ได้รับคำเตือนในความฝันไม่ให้กลับไปเฝ้าเฮโรดพวกเขาจึงกลับไปยังเมืองของพวกตนทางอื่น การประทานทารก เมื่อพวกเขาไปแล้วก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่ง ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏแก่โยเซฟในความฝันและบอกว่าจงลุกขึ้น พาพระกุมารกับมารดาหนีไปประเทศอียิปต์และคอยอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกเจ้าเพราะว่าเฮโรด จะแสวงหาพระกุมารเพื่อจะประหารชีวิตเสียในเวลากลางคืนโยเซฟจึงลุกขึ้น พาพระกุมารกับ มารดาไปยังประเทศอียิปต์และได้อยู่ที่นั่นจนเฮโรดสิ้นชีวิตขอพระครับสิ้นพระชนม์ ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จพระวจนะของพระองค์ผู้เป็น ผู้เป็นเจ้าทรงได้ตรัสผ่านพระผู้เผยพระวจนะว่าเราได้เรียกบุตรของเราให้ออกมาจากอียิปต์ เมื่อเฮโรดทรงเห็นว่าพวกนักปราชญ์หลอก หลอกท่านก็กริ้วยิ่งนักจึงทรงสั่งคนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหมดในบ้านเบธเลเฮมและในบริเวณใกล้เคียงที่มีอายุตั้งแต่สองขวบลงมาโดยนับเวลาตามที่ทรงทราบจากนักปราชญ์ ครั้งนั้นสำเร็จตามพระวจนะที่ตรัส ผ่านทางเยเยเรมีผู้เผยพระวจนะว่าได้ยินเสียงในหมู่รามาและเสียงโอดครวญและร่ำไห้เสียงดังนี่คือราเชลร้องไห้คร่ำครวญพระบิดาบุตรของตนนางไปรับฟังคำปลอบใจและบุตรทั้งหลายไม่อยู่แล้ว เมื่อเฮโรดสิ้นพระชนม์แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งของ องค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏในโยเซฟในความฝันที่ประเทศอียิปต์สั่งว่าจงลุกขึ้นกับพระกุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลเพราะพวกที่เป็นภัยต่อชีวิตของพระกุมารนั้นตายแล้วโยเซฟจึงลุกขึ้น พาพระกุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลและเมื่อได้ และเมื่อได้ยินว่า คาร์เคลาอัส ครอบครองแคว้นยูเดียแทนเฮโรดเป็นพระบิดาเขาก็ไม่กล้าไปที่นั่นและเมื่อได้รับคำเตือนในความฝันจึงเลยไปยังแคว้นกาลิลี ไปอาศัยในเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรต เพื่อจะสำเร็จความเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะจึงตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าท่านจะได้ชื่อว่าชาวนาซาเรต จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่สองมกราคมอาเมน